โอ้ มื้อนี้มาจ่มฟ้าให้ฟังอีกเนาะ <laughs> จนคุณนั่น <laughs> สวัสดีค่ะ คุณธีรพงษ์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณธีรพงษ์มาให้กำลังแรงใจป้าเดือน จนนั่น <laughs> พ่อเฒ่าโปเต้ว่าอย่าจ่มเด้อ มื้อนี้มาแล้ว <laughs> คุณโปเต้ว่าอย่าจ่มเด้อ ว่าซั่น โอ้ย นาย มื้อนั้นผู้ใดหมู่มาคอมเมนต์ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ย เฒ่าปานใดก็ยังมาเฮ็ดยูทูบอยู่เนาะ พะนะว่าแหม <laughs> เฒ่าปานใดยังมาเฮ็ดยูทูบอยู่ว่าซั่น <laughs> เขาว่าข้อย <laughs> เขาว่าข้อยเฒ่าก็มาเฮ็ดยูทูบพะนะ ลุงมิตร <laughs> ตั้งแต่คนเฒ่ากว่าข้อยเขาก็ยังเฮ็ดเนาะ <laughs> มาคอมเมนต์ <laughs> ว่าข้อยเฮ็ด เฒ่าแล้วข้อยเฮ็ดยูทูบ ตาข้อยบ่ดี ข้อยบ่เห็นหุ่ง <laughs> ข้อยยอมรับอยู่ว่าตาข้อย ลางเทื่อข้อยใส่แว่น แว่นข้อยก็ไปตัดมาเด้ บ่แม่นว่าข้อยบ่ตัดเด้ ข้อยเคยตัดแว่นท็อปเจริญ มีฮอดใบประกาศอย่างดี แต่ว่าเขาก็ให้แว่นสำรองมาอยู่ดอก แต่ว่าสายตาข้อยเกินแว่นติล่ะ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆ เด้อ คุณธีรพงษ์ ขอบคุณหลายๆ สายตาข้อยเกินแว่น ข้อยก็มีอยู่ มีใบรับประกันจากแว่นท็อปเจริญอย่างดีพู้นล่ะ ข้อยไปตัด ข้อยไปตัดมาก็แพงอยู่ ข้อยก็ใส่บ่ได้คือเก่า เพราะว่าข้อยเฒ่าไปนำ สายตายาวไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยไปตัดแต่ก่อน ใบรับประกันอิหยังข้อยก็มีเรียบร้อย แต่ว่าข้อยแฮ่งบ่ได้ใส่ต่อ อันนี้ข้อยก็ไปซื้อเขามาเด้นี่ ซื้ออยู่นั่น อันนี้ข้อยซื้ออยู่บิ๊กซี แต่ก่อนนี่เขาขายรุ่นนี้ 250 ข้อยไปซื้อมา 500 ข้อยก็เลยเอาให้หมู่อันหนึ่ง ให้ไอ้กรอันหนึ่ง ไอ้กรขอเอา ข้อยก็เลยให้ไอ้กรนำอันหนึ่ง ว่าให้หนูจักอันแหน่ว่าซั่น ข้อยก็เลยให้ ข้อยซื้อมา 500 สองอัน อันละ 250 ซื้อมาเพื่อกันแตกนะพี่น้อง อันนี้ข้อยก็ไปซื้อมาใหม่ เอาไว้หั่น เอาไว้สำรองนำ ไว้สำรองนำ กะเทื่อมันแตก ไปตัดก็คือเก่า เฮ็ดหยังก็คือเก่า แล้วก็เลยไปซื้อเอา ใส่ ฮู้ว่ามันพอดีตาแล้วก็ใส่ ข้อยก็เลยไปเอาจั่งซั้นเอาบัดนี้ เลยบ่ได้ตัด เลยบ่ได้แพง คิดเบิ่งเนาะ เฮาตัดบ่แม่นน้อยพันแหมพี่น้องเอ้ย มาคิดเบิ่งแล้ว คันเฮามาซื้อแว่นตาเทื่อละอันละอันใส่นี่ ได้บ่แม่นน้อยแหม คิดเบิ่งเอาโลด ข้อยตัดตั้งว่าแพง ซื้อแว่นตาใส่ 250 ตัดแว่นนั่นจะว่าจักพัน แล้วมาก็เลยเสียดายเงิน เซาไปตัดแล้วล่ะ มาเฮ็ดจั่งซี้เอา มาซื้อจั่งซี้เอา ตัดมาแล้วก็บ่ได้ใส่พอปี เสียดายเงินตัดมาแพงซื่อ แต่เจ้านายข้อยแฮ่งรวยดอก เพิ่นยังบ่ไปตัดแว่นตาใส่ เพิ่นก็ซื้อคือข้อยล่ะ เพิ่นว่า อย่าไปตัด ตัดใส่แพงเฉยๆ แล้วก็ไม่คุ้มค่า ถึงเราจะตัดแพง เวลามันตกลงมา มันก็พังเหมือนกัน ว่าซั่นว่า ไปซื้อเอาถูกๆ มาใส่ มันก็ใส่ได้คือกันว่าซั่น ข้อยก็เลยเฮ็ดตามจั่งซั้นน่ะ เทิงข้อยก็บ่มักซื้อแพงอยู่แล้ว ข้อยบ่มีเงิน เอาไว้ถ้าซื้อแนวอื่นเนาะพี่น้องเนาะ มันแพงหั้นล่ะ อันตัดมา 4,000 5,000 ก็ใช้บ่ได้ แต่ว่าบ่ตัดพอหมื่นดอกล่ะหวา บ่ตัดเป็นหมื่นเป็นนั่นคือเขาดอก ตัดมาจากแว่นท็อปเจริญ ข้อยก็ได้ใบรับประกันมาอย่างดีพู้น ข้อยไปอันนั้น บัดนี้ขามันหักมันตก บ่แม่น น็อตตรงนี้ล่ะมันหลวม ข้อยก็เลยเอาไปเฮ็ดอยู่แว่นท็อปเจริญ เฮ็ดมาแล้วก็บ่ดีคือเก่า ก็เลยเซา เซาแล้วเลยเซาใส่เลย เท่าคุมื้อนี้ สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เลยเซาใส่แล้วล่ะ ผู้เขาเจ้ามีเงินหลายๆ เขาเจ้าไปเฮ็ดก็สิไคอยู่ติ เบิดแล้วเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดใหม่ คันเจ้าของบ่มีเงินหลาย เลยบ่เที่ยวไปเฮ็ด เลยบ่เที่ยวไปเฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ดมาแล้ว คันเฮาไปเฮ็ดอีก มันตื่มกันไปหลาย มันเบิดเงินหลาย เฮาบ่มีเงินหลายปานนั้น ผู้เขาเจ้ามีเงินหลายๆ เขาเจ้าบ่เป็นหยังดอก สวัสดีค่ะ 6 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ